สวัสดีค่ำของวันจันทร์นะครับ ตอนเช้าของวันจันทร์เนี่ย ผมก็เรียนครับเรียนอย่างเดียว ตกเย็นก็มาตัดต่อคลิปภูกระดึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยจะอัพคลิปช้ากว่าปกติเล็กน้อย เพราะว่าตัดต่อไม่ทันนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะไปกินข้าวกับเตยนะครับ ไม่รู้เตยหล่อยัง เป็นไงบ้างฮะวันนี้
ง่วง
ทำไม
เหมือนนอนไม่พอ
<laughs>
ไม่เอา
เป็นไร ขำอะไรเตย
เตยว่าเตยเมายาพาราเปล่า
ทำไม
เมื่อกี้เตยกินยาพารามาแล้วเตยรู้สึกว่า โลกมันเบลอ แล้วก็หัวเราะง่ายออกกัน
โอ๊ยไปหาอะไรกินไหมเร็ว
กินอะไรอ่ะไม่รู้จะกินอะไร กินอะไร กินอะไร
ตอนนี้แล้วครับเราจะมาวิเคราะห์ทีละร้านนะครับว่าเราไม่รู้จะกินอะไรจริงครับเพราะมันน่าเบื่อสุดๆเลยครับ เตยฮะ ร้านราดหน้า เป็นยังไงครับ
ไปกินเบื่อแล้วอ่ะ
ร้านข้าวมันไก่ตรงนู้นน่ะป้ายสีเหลือง
ไม่น่าอร่อย
ร้านเนี่ย
ข้าวมันไม่ร้อนนะ
ฮะ
ข้าวมันไม่ร้อนมันก็เลยไม่อร่อย
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าว
สเต็กอะ
ไม่อิ่มแพงด้วย
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นน่ะ
มันเลี่ยนอ่ะ
แล้วร้านผัด Thai อะ
คนเยอะเห็นไหมน่ะ
น้ำเงี้ยวอะ
แต่ไม่ชอบกิน
แล้วร้านสุดท้าย ร้านข้าวปักใต้เนี่ย
ไม่อยากกินข้าวราดแกงอ่ะ
โอ้ยแล้วมันจะแดกอะไร
อุ้ย
เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย
เอาไงเนี่ย
ลมแรงมากครับเหมือนฝนจะตกโอ้ยฟ้าแลบ
สวัสดีค่ะก่อนด้วย
บ๊ายบาย ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มาส่งเตย กับหอตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าฝนจะตกหนักมากนะครับรู้สึกวันนี้ โอ้ลมแรงมาก ตอนนี้ผมก็ กลับมาถึงห้องนะครับ กำลัง render คลิปฮะ เช้าตอนนี้ render ไป1 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ อีก9 นาทีจะเสร็จนะฮะเป็นคลิปภูกระดึงวันที่3โอ้ยเหนื่อยมากเลยฮะ แต่ตอนนี้ก็ ดูคลิปไปเลยครับผมกำลังดู The Voice อยู่ครับเมื่อกี้ แล้วก็ คงต้องรอให้มัน render เสร็จนะครับแล้วก็อัปโหลดวิดีโอ ไปนะฮะ นี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมมีเรียนตอนบ่ายนะฮะตอนเช้าไม่มีเรียน แล้วก็พักผ่อนจากการที่ไปเที่ยวหนักนะครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บาย